วันนี้ก็มารีวิวแอม Fisher นะครับ The Fisher ตัวนี้ครับ อาการไม่ดังครับ แล้วก็ variable เอ่อไม่ได้ใช้งานแข็งนะครับ ก็ทำการรื้อ หยอดน้ำมัน อะไรประมาณนี้ อันนี้แค่แค่ให้ดูไส้ในนะครับ นะครับ แอมประกอบมือนะครับ ตัวนี้ คนเล่นแอมยี่ห้อนี้รู้กันดีครับ เรียกว่าแอมอะไรอะแอม handmade อะ ประมาณนั้นแหละครับ ตอนนี้ก็ทำอยู่ครับ วิทยุหมุนได้นะครับ หมุนได้ขึ้นสเตอร์ ก็รีวิวไว้ครับ เผื่อใครอยากส่งมาซ่อมนะครับ ก็ ตัวนี้เป็นไฟร้อยสิบนะครับ แต่ด้านในคิดว่าน่าจะมีตัวบัตรกีให้เป็นสองร้อยได้นะครับ ด้านในเครื่องครับ ตรงนี้ครับ สวยครับ เดี๋ยวไปขัดใหม่ทำอะไรใหม่ก็นี่ครับ variable ที่เป็นแข็งนะครับ ก็ได้ทำการปรับได้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เหลือทำเสียงครับ เดี๋ยวค่อยมาดูเสียงกันอีกทีครับ ตอนนี้กำลังทำอยู่ครับ โอเคครับ นี่ครับ เดี๋ยว มาดูกันนะครับ
แต่พอเวลา
ตัวนี้จะเป็นแบบ โอ ที แอล นะครับ ใช้ C coupling ครับ ไม่งั้นไฟจะออกลำโพงนะครับ ตัวนี้ครับ ซึ่งมันดังออก เบาๆนะครับ ผมเลยจัดการใส่ตัวนี้เข้าไปก็เสียงดังอือค้างออกลำโพงหายไปนะครับ และเสียงก็ชัดเจนกว่านะครับ ของเดิมจะอือและบี้บี้แหบๆนิดๆครับ โอ ที แอล ครับ ถ้า โอ ซี แอล จะไม่มี C coupling สัญญาณ output นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ ตอนนี้ผมใช้ ใช้ นี่นะครับ สัญญาณก็จะมาเข้า ผมใช้ เอ เอ็กซ์ นะครับ ก็เดี๋ยวเร่งเสียงดูกันเลยครับ
ยังบ่ทัน ลงไปขอบคุณฟ้า
ก็ จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเปิดเพลงไม่มีลิขสิทธิ์ดีกว่าครับ นี่ครับ เปิดครับ อันนี้คือ แอล ยู เอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวมาฟังวิทยุกัน เดี๋ยวสักครู่ครับ เดี๋ยวใส่เสาก่อนลืมใส่เสาครับ นี่ครับ ใช้ มิเตอร์เอาครับ แทนเสานะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ
ขอสัญญาให้เธอไว้ใจฉันแค่อยากจะขอให้เธอ
ทำไมเสียงไม่ดัง
สั่งซื้อที่ Facebook ฟาร์มอโกรหรือโทร
นี่ครับ
ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ สอง
ตัวนี้ถ้าปรับสเตอร์ครับต้องรอไฟสเตอร์ครับ สีแดง
อำนวยการผลิต
ถ้าหมุนมันจะหายไปเลยครับ
เขาก็ให้อะเขาก็จะแบบ
เดียวเลยดิ
ถ้าปรับโมโนก็จะไวขึ้นครับ
เขากำลังดังอย่าไปยุ่งกับเขา อ่ะ
นี่ครับ อันนี้คือคือโมโน
เอฟ เอ็ม หนึ่ง
ผมปรับ
ร้อยหนึ่งจุดสองห้าเมกะเฮิรตซ์
เป็นโมโนไว้อันนี้ถ้าสเตอร์
โทร
มันจะไม่มีเสียงกวนครับเวลาหมุน
ศูนย์
นี่ครับ ถ้าปรับโมโนจะมีครับ โอเคครับผม
คือเรื่องของปัจจุบัน อย่างที่ทรงเน้นไว้
ก็
ในพระธรรมเทศนาที่เรียกว่าแม้มีราตรีเดียวก็เจริญว่า
คงจบคลิปเพียงนี้ครับ สำหรับการรีวิวการซ่อมแอมป์ของผมนะครับ
ความเพียรพยายามบุคคลควรรีบเร่งกระทำเสียในวันนี้
ครับผม ดูดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งขยายครับที่เอาซิงค์
เพราะใครเล่าจะรู้ว่าความตายอาจจะมีในวันพรุ่งนี้ก็ได้
ซิงค์ตัวนี้ออกนะครับ จะมี
เนื่องจากเราทั้งหลายไม่อาจขับเคียน
จะเป็นแบบนี้ครับ โอเคครับ
ต่อพญามัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่ได้ดังนี้
ก็นี้นะครับ The Fisher นะครับ ตัวนี้รุ่นรุ่น เอ่อ ผมก็ลืมบอกรุ่นไปครับ ตัวนี้เจ็ดร้อยนะครับ จะมีเจ็ดลางๆครับตรงนี้ เจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ The FISHER เจ็ดร้อย มาก็ไม่ดังนะครับ แล้วก็ variable ค้างแข็งนะครับ จัดการเรียบร้อยหมุนได้เรียบร้อย บางครั้งผมพูดก็อาจจะติดขัดมากนะ เพราะว่าลูกค้ามาก็วางวาง ก้มๆเงยๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็นี่ครับเรียบร้อยแล้ว ซีก็จะตัวเดิมคาไว้นะครับ ซีลำโพงครับ แล้วเอาตัวใหม่ใส่ไว้ใต้ ก็บางครั้งลูกค้าเจ้านี้เขาจะไปคว้าน ไอ้เก็บตัวเก่าไว้ครับ จะไปคว้านอะไรออกแล้วซีตัวใหม่ยัดเข้าไปแล้วใช้ตัวเดิม ก็ให้เขาไปทำเองครับตรงนั้นว่าเคยคุยกันไว้แล้ว โอเคครับ ก็คง จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ก็นี้นะครับ The Fisher นะครับ ตัวนี้รุ่นรุ่น เอ่อ ผมก็ลืมบอกรุ่นไปครับ ตัวนี้เจ็ดร้อยนะครับ จะมีเจ็ดลางๆครับตรงนี้ เจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ The Fisher เจ็ดร้อย มาก็ไม่ดังนะครับ แล้วก็ variable ค้างแข็งนะครับ จัดการเรียบร้อยหมุนได้เรียบร้อย บางครั้งผมพูดก็อาจจะติดขัดมากนะ เพราะว่าลูกค้ามาก็วางวาง ก้มๆเงยๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็นี่ครับเรียบร้อยแล้ว ซีก็จะตัวเดิมคาไว้นะครับ ซีลำโพงครับ แล้วเอาตัวใหม่ใส่ไว้ใต้ ก็บางครั้งลูกค้าเจ้านี้เขาจะไปคว้าน ไอ้เก็บตัวเก่าไว้ครับ จะไปคว้านอะไรออกแล้วซีตัวใหม่ยัดเข้าไปแล้วใช้ตัวเดิม ก็ให้เขาไปทำเองครับตรงนั้นว่าเคยคุยกันไว้แล้ว โอเคครับ ก็คง จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ